วันนี้นะในเรื่องของความรู้นะเกี่ยวกับการทำสวนทุเรียนนะก็หนีไม่พ้นนะก็ต้องเป็นเจ้าของสวนพี่ทศพลนะก็จะได้ให้คำแนะนำวิธีการเริ่มต้นเพาะปลูกวิธีการดูแลรักษา รวมถึงช่วงนี้นะเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวนะเราก็ได้มาชิมทุเรียนอร่อยๆนะที่สวนทศพลกัน
สนับสนุนโดย M2 หยุดการร่วงของดอกและผล ขยายสะโพกในสับปะรดต้อง M2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
เป็นมายังไงครับถึงได้มาปลูกทุเรียนแล้วก็มีความชื่นชอบยังไงกับทุเรียนนะครับ
เริ่มแรกต้องมีจิตวิญญาณ
ครับ
รักต้นไม้ครับ เพราะว่า แต่ก่อนเป็นป่าสงวนเป็น ปลูกมันปลูกข้าวโพดใช่ไหม พอผม มาทำที่นี้แล้วก็มาปลูกทุเรียนเลย คือมาปีหนึ่งปีสองก็มาปลูกทุเรียนเลย
โอ้ครับครับชอบ
เห็นเขาออกโทรทัศน์ว่า ทุเรียนได้ไร่ละ100,000 ถึง 200,000 บาท
ครับ
ก็อยากได้เหมือนเขาครับ
อ๋อครับ
ก็มาปลูกก็ เป็นคนแรกว่างั้นเถอะ
ครับเป็นคนแรกเริ่มแรกๆของอำเภอกันทรลักษ์ของเราเลย
เพราะ ไม่ใช่แรกของกันทรลักษ์
ใน ครับ
แต่คนบ้านนี้แหละครับ
อ๋อเป็นคนแรกของบ้านนี้
บ้านนี้
นะครับก็ส่วนใหญ่แถวนี้ก็เป็น
เป็นไร่มันไร่ข้าวโพด
ไร่มันข้าวโพดมาก่อนนะครับแต่จากการที่พี่ทศพลเห็นแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะสร้างรายได้ ก็เลยทดลอง นะครับเริ่มแรกทดลองไปประมาณกี่ไร่ครับ
คือตอนแรกก็มาปลูก100 ต้น
ครับ
คือตอนแรกเห็นเขาปลูกอยู่ต้นหนึ่ง
ครับครับ
ต้นสองต้นแต่มันไม่ยังไม่ออกลูกนะ
ครับ
ก็คิดว่ามันขึ้นโอ้น่าจะขึ้นได้ดี
ครับ
แต่พอไปดูโทรทัศน์แล้ว ทางจันทร์ทางอะไรเขาก็ บอกว่าได้ละแสนสองแสนนะ
ได้ไร่ละแสนครับครับ
ก็ไปดูงานที่จันทบุรีเขาก็ปลูกต้นขนาดนี้แหละ
ครับ อืม
พอประมาณ เขาปลูก83ต้น
ครับ
เขาก็บอกว่า ปีนี้ได้ 960,000ปีที่แล้ว
ครับ
ได้ดีกว่านี้หน่อยได้130,000เขาว่า
ครับ
เพราะได้1,300,000เขาว่า
ครับ
ผมก็ คิดอยู่ว่า มันได้จริงไหมผมว่า พูดถึงเรื่องการปลูกทุเรียนครับ ทุเรียน ไม่ได้ว่าจะขึ้นโดยทั่วไปครับ คือดินทาง กันทรลักษ์เรา จะพิเศษหน่อยคือ เป็นดินภูเขาไฟเก่าครับ คือจะเป็นดินแดงครับ แต่ว่า ธาตุอาหารจะเยอะ เขาว่างั้นครับแต่ว่า พอมาปลูกทุเรียน มันก็ขึ้นได้ดีกว่าครับ เวลา ปลูกทุเรียน มันจะ ขึ้นได้ดีเพราะว่าธาตุอาหารในดินจะดีกว่า ทุเรียนเป็นพืชที่เอาใจยากครับ ดู ผิวเผินเราคิดว่าจะปลูกเหมือน พืชทั่วไป แต่ทุเรียน เป็นพืชที่อ่อนแอครับ เป็นต้นไม่แข็ง ก็ ปลูกในที่ ที่เหมาะสมจะดีกว่าครับ เราก็ไถก่อนครับไถแล้วไถพรวนดินก่อน ทีนี้เราก็วางจุดว่าเราจะปลูกทีห่างเท่าไหร่ แต่ในสวนของเราปลูก10 คูณ 10ครับ ทีนี้เราก็ขุดหลุม ปั๊บ50 คูณ 50หรือเล็กกว่านั้นก็ได้ พอ เอาเบ้าของ ทุเรียนลง ได้ครับ ต้นพันธุ์ก็ดูยอดดูอะไร ต้นกิ่งที่ใหญ่ไหม การที่ดูก็ดูตามสายตาของเราว่า มันแข็งแรงไหมเราก็มาปลูกครับ ตอนเลือกว่าเลือกกิ่งพันธุ์ตัวไหนที่จะดีก็เลือกกิ่งพันธุ์อย่างนี้ครับคือลำต้นไม่แค่แกนครับ คือออก จะสีน้ำตาลครับ ถ้ากิ่งพันธุ์ที่ เป็นโคนดำๆมันก็จะไม่โตครับ อันนี้มันจะโตเร็ว คือเป็นกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดครับ ลักษณะนี้ครับ ส่วนมากจะเป็นหมอนทองครับ แล้วก็มีก้านยาวมี พวงมณีมี กระนกกระจิบมี ก็จะเอาหลงลับแลมาปลูกด้วยครับ เอาหลายๆพันธุ์ลองดูว่าพันธุ์ไหนจะขึ้นดีกว่าครับ
เมื่อเราปลูกทุเรียนมาจนถึง เวลานี้แล้วเนี่ย อนาคต ทุเรียนในอนาคตเป็นยังไงครับ
คิดว่าทุเรียนมันไม่ได้ปลูกได้ทุกที่ครับ
ครับ
คือ เมืองหนาวคือทางเชียงใหม่เชียงราย ก็ปลูกไม่ได้เมืองจีนก็ปลูกไม่ได้
ครับ ครับ
เพราะว่าถิ่นหนาว
ครับ
ปุ๊บดอกมันจะไม่สมบูรณ์
ครับ
คือเกสรมันจะไม่ผสมกัน
ครับ
ในช่วงที่คือทุเรียนมันจะออกช่วง ฤดูหนาวใช่ไหม
ครับ
ทีนี้เวลามันออกดอกปุ๊บมันจะไม่ติด
ครับ
ก็ไม่ได้ผลครับ
ครับ
คือมันมีแต่ อากาศร้อนชื้นเท่านั้นครับ
ครับ เห็นไหมครับว่า
มันไม่ได้ปลูกได้ทุกที่
ใช่ครับ
ครับ
เรื่องคำ
แต่ยางพาราราคาตกต่ำเพราะว่าอะไรปลูกได้ทุกที่ครับ
คำ
แต่ทุเรียนเลือกปลูกครับ
ครับ
เลือกดินเลือกอะไรครับ
ครับ เห็นไหมครับว่านอกจากที่จะปลูกทุเรียนมาอย่างยาวนานแล้วนะครับก็ยังสามารถที่จะให้ความรู้กับผู้ที่สนใจที่จะปลูกทุเรียนในอนาคตได้นะครับแต่ อย่างที่พี่ทศพลได้บอกว่า คุณภาพเท่านั้น ที่สามารถทำให้ เรามีชื่อเสียงนะครับและนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับว่า ทำไม เราถึงจะต้องรักษานะครับคนดีนะครับคนที่มีความสนใจในการเพาะปลูกอย่างเช่นทุเรียน
สนับสนุนโดยชัวชัวฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้นต้องชัวชัวผลิตภัณฑ์คุณภาพจากแม็กซาโก
การดูทุเรียนก็ดูว่า ทุเรียน ขนาดไหนน่าจะตัดได้ เราก็ดูว่า ทุเรียน ปลายมันไหม้ไหมปลายหนามมันไหม้ไหม ทีนี้ทุเรียนถ้ามันแก่ เวลาเรา ดึงหนามเข้าหากันมันจะเข้าหากันได้เพราะว่าทาง ข้างในมันโป่งครับ